สวัสดีครับ ท่านครับ วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตก พลิ้วกันนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรี วันนี้มี มาเยอะนะครับ มาหลายกลุ่มนะครับ มีทัวร์หลายกลุ่มหลายกลุ่มมาเที่ยวกันครับ ส่วนที่มาด้วยกันนี่ก็คือแจ้งเคราะห์นะครับ นี่คือกลุ่มทัวร์จาก สหกรณ์การเกษตรแจ้งเคราะห์ มาเที่ยวกันครับ นี่คือจุดแรกครับ นี่คือจุดแรก ที่จะ ไปเที่ยวกัน เที่ยวน้ำตกพลิ้วนะครับ ครับนี่คือหัวหน้าทีมนะครับ หัวหน้าทีม ท่านผู้จัดการนะครับ
มาครับมา
ผู้จัดการ มาเลยครับมาเลย เราไปเที่ยวกันนะครับ
ยัง
ครับเราจะเดินขึ้นไปนะครับ600 เมตร
600 เมตร
600 เมตร
ไม่ไกลหรอก
ไม่ไกลครับไม่ไกล
600ไม่ไกล ทำมือไม่ไกลหรอก
นั่นคนนี้ ครับ อ๋อมัน ทีนี้มันอันนี้
นำทีมโดยท่านผู้จัดการนะครับมณิษฐ์อาจโยธา ท่านผู้จัดการคนใหม่ของสหกรณ์การเกษตรแจ้งเคราะห์ พร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์
เอาเลขาเธอละมานี่
แล้วก็ มีสมาคมร่วมด้วยนะครับ สมาคมรวมทั้งสมาคมของสมาชิกสงเคราะห์ของสหกรณ์การเกษตร รวมทั้งคณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการบริหาร ก็ของสหกรณ์การเกษตรก็มาครบทีมนะครับ การเดินทางขึ้นไปนะครับ ไปได้สองทาง ทางที่แรกก็คือการเดินขึ้นไปนี่แหละครับ ทางที่สอง ก็จะเป็นการนั่งรถของทางสถานที่นะครับทางน้ำตก
ถ้าจะบ่มากก็ดีแล้วล่ะ <laughs> ยางมาไว้ดอก
โรงแรมนะครับ นี่คือโรงแรมหน้าน้ำตก
ประธานจบบ่มากก็ดีแล้วยางมาไว้ดอก
ทางขึ้นน้ำตกพายุ
เย็นดีแท้แค่เป็นโต กางเกงขามัน
อันนี้ให้คนที่อายุ60 ปีขึ้นไปนะครับ
60หรือยังคะ60หรือยังคะ
60 กว่าแล้วจะ70แล้ว
59.9ก็ได้เสียแน่
ตายแล้วแล้วเกษียณแล้ว
แต่ชาวบ้านไปเลย60ไปก่อนเลยค่ะ
60มานะครับ60 up 60 up ผ่านขึ้นมาแล้วนะครับ60อัพ
60
เดินขึ้นมาฟรีๆผู้สูงวัยนะครับ อันนี้ก็เหลือล้อหมู่คนกัน เอาไปเบิ้งนี่ครับไปเบิ้งนี่ถ่า ที่ทำการ อุทยานแห่งชาติขึ้นไปห้องน้ำผู้พิการน้ำตกพลิ้วก็เดินขึ้นไปอีก ลานกลางเต็นท์แล้วก็ จุลศิละจุม พจเจดีย์ นี่คือทางเข้าจะมีน้ำตกที่ไหลลงมาจาก บนภูเขานะครับบนน้ำตกนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นชิมลางก่อน ชิมลางก่อนแป๊บๆก่อนอ่ะว่า เป็นไงบ้างครับท่านผู้การนำมาเที่ยวในปีนี้
การได้นอนไหม
ม่วนไหลม่วนไหล
เมื่อไหร่เตี๋ย
เดี๋ยวเอ็ดมาขากันเด้อ เดี๋ยวเอ็ดมาขากัน
เดี๋ยวนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับ
ครับ
น้ำตก
น้ำตก พลิ้วน้ำตกพลิ้ว
น้ำตกพลิ้วครับผมขึ้นไปกันเป็นกลุ่มๆนะครับ นี่คือกลุ่มของสหกรณ์การเกษตรจังค้อจังหวัดชัยภูมิครับ มาด้วยกันประมาณ50ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งนะครับปีหนึ่งมาเที่ยวครั้งหนึ่งปีกายนี้ก็มานะแต่ว่ามาไม่ถึง บรรยากาศร่มรื่นมากครับ มองขึ้นไปบนยอดไม้เห็นคล้ายๆเมฆฝนคล้ายๆฝน เป็นไอฝนนะครับ เพราะว่าแถวนี้จะเป็นแบบนี้ตลอด ป่าไม้คลึ้ม ปลิวเมฆสวัย ลอยพริ้วเหมือนเรียกว่าน้ำตกพริ้ว
แยกบอกแยกกันยางเดินยางไกลกันหลายโอ้โหเนาะ
ก็ต้องมาเป็นคู่ตัวก่อน
นี่เป็นจุดชม น้ำตกที่2นะครับ
ไปเลยครับมีครับมีตลอดนะน้ำตกที่300 เมตรเอง แต่ต้นน้ำเลย
แม่บ้านแม่บ้าน โอ้โหสุดยอดเลยน้ำตกใสนะครับ โอ้โหดูปลาดูปลา อันนี้ปลานะครับ อันนี้เป็นปลาพวงนะครับปลาพวงมีชื่อว่าคือนี่คือที่ทำการของ น้ำตกพลิ้วอุทยานนะ ที่ทำการอุทยานน้ำตกพลิ้วนะครับมีบริการ นักท่องเที่ยวมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำนะครับ ปลาอีสบ นี่นะครับกำลังเดินชม ธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับ มีที่ให้แวะเที่ยวแวะพักผ่อนหลายจุดหลายที่นะครับ
ร่มรื่นเย็นดี
ร่มรื่นเย็นดีครับ
ร่มรื่นแล้วค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ
เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ที่จุดที่พักของนักท่องเที่ยวนะครับมีบริการอาหาร เครื่องดื่ม ไอครีมเย็นๆ เชิญแวะเลยครับคุณแม่เชิญแวะเลย ต้องขึ้นให้ถึงจุดหมายก่อน นี่คือเจดีย์ จุลศิละจุมพจน์เจดีย์ อลังกรเจดีย์ สร้างด้วยศิลาแลงเมื่อปี 2419 โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึก โดยการเสด็จประพาส เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2419 และเพื่อเป็นที่นมัสการของผู้คน
นี่เหรอ
นี่คือเจดีย์นะครับ โดยร5นะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้าง ไว้นะครับ น้ำตกพลิ้วบนเทือกเขา สะบาบ ก่อเกิด สายน้ำมหัศจรรย์ นี่นะครับ ก็จะน้ำตกจะไหลลงมาจากภูเขานะครับ ไหลพลิ้วลงมาจากภูเขา คงไม่สามารถขึ้นไปได้ข้างบนนะครับ เราจะดูเฉพาะสายน้ำ ที่อยู่
ไปบนตีนะ
ไหลอย่างนี้ ทั้งปีเลย
เห็นน้ำร้านนั้นมัน
นี่คือน้ำตกพลิ้วนะครับ ที่เป็นสายน้ำที่พลิ้วไหลลงมาจากภูเขา
สมชื่นเลย
ไหลลงมาจากภูเขาเหมือน ใบไม้ที่ถูกลมพัดพลิ้ว ครับนี่คือ อนุสรณ์สถาน สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี อัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา จุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสมภพณวันที่ 10 พฤศจิกายน 2403 เสด็จทิวงคตณวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2423 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัศสีมาคุณากรปิยชาติสยาม บรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนิน มาทรงประกอบพิธีเปิดพระอนุสาวรีย์ แห่งนี้ในวันที่ 20 มิถุนายน 2551 นะครับ จุดนี้จะเป็นจุด ชมอีกจุดหนึ่งนะครับ ดอกไม้ที่นำมาประดับเป็นดอกไม้สด ตลอดเลยทุกวันนะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับว่ามีอะไร
ไปเบิ่งกันนะ ได้เปลี่ยนโฉมป้าที่
มันเป็นลักษณะพีระมิดนะครับ นี่คือพีระมิด อนุสรณ์สถานนะครับ ของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์
หุ่นยางเขาก็หยิบ
พีระมิดจากหินศิลาแลง
เอาไม่แน่นอนน่ะ
จะมีเจ้าหน้าที่นำดอกไม้สดมาคารวะอยู่ตลอดนะครับ ขากลับนะครับ ขาลง
ขาอ่อนเนี่ย
หลบหลบ
ขาอ่อนเนี่ย
ถ้าเหนื่อยก็พักก่อน
เป็นไงพ่อ เหนื่อยไหม เหงื่อแตก
สดชื่นว่าอากาศ
อากาศสดชื่นนะครับ มืดครึ้มเลย
อาบน้ำวะ
ฝนแปดแดดสี่เป็นว่าเนี่ย มันบ่เป็นฝนแต่มันเป็นน้ำหมอก
เป็นป่า ป่าน้ำ เป็นป่าน้ำโดยธรรมชาติครับ
เปียกเบิดเลย